เหมือนเขาไม่ให้ผมพูดอะไรสักอย่าง ผมพูดไม่ออกนะครับ ขนลุกทั้งตัวนะครับเนี่ย มาคนเดียวเลย เหมือนประตู ข้ามไปอีกมิติหนึ่งนะครับ โอ้ เป็น หลืบนะครับ นี่ทุกคน เป็นทางทะลุออกมา อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทางขึ้น ไม่รู้ว่า จะทะลุไป ที่ไหนสักแห่งหรือเปล่า นี่คน โอ้ เป็นป่า เหมือนผมหลุดเข้าไปอีกที่ที่หนึ่งที่ไหนสักแห่งนะครับ สวัสดีครับ ผมไทบ้านเป็นอยู่คือนะครับ ก็ วันนี้ผมก็ได้เดินทางเข้าป่าเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาสำรวจ พื้นที่ลึกลับแห่งหนึ่งนะครับ ในป่าลึก กุฏิร้าง หลังหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เพราะอะไรพระถึงไม่อยู่ต่อนะครับ เลยพาทุกคนมาสำรวจไป กับผมด้วยนะครับ จะทิ้งผมไปคนเดียวนะครับ ก็ ไปครับ ไปสำรวจกุฏิร้าง ด้วยกันนะครับ วันนี้ โอเคครับ ไปครับ คือผมกลัวแตนมากเลยนะครับ หน้าฝนนี่แตน รังแตนค่อนข้างจะ เยอะเลยนะครับ เสียงอะไร ทุกคนได้ยินไหม เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ไปต่อครับ นี่ทุกคน ดู นี่เป็นลูกกระบกนะครับ พวกหนูก็ พอมันเปื่อยเหลือแต่เม็ดข้างในก็พวกหนูก็ชอบ กินนะครับเป็นอาหารของพวกหนูนะครับกระแตกระรอกนะครับ ป่าแถวนี้ค่อนข้างจะ หนาตึบนะครับ ค่อนข้างจะรกนะครับ ชาวบ้านก็ไม่ค่อยจะเข้ามานะครับ ระหว่างทางนะครับ เราเจอ ก้อนหินก้อนนี้นะครับ มีก้อนเดียวนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีนะครับ ตั้งแต่เดินมาไม่เห็นนะครับวันนี้เป็น หินก้อนเดียวโดดๆนะครับตั้งอยู่กลางป่า เดินไปก็หักกิ่งไม้ไปนะครับ เผื่อว่าเราจะหลงทางนะครับ ก็หักครับ ทำเครื่องไม้ไว้นะครับ เพราะว่าเราจะหลงนะครับ ขากลับ ใครทำเครื่องหมายอะไรไว้นะครับ สักอย่าง วิธีพลานเขานะครับ ไปครับไปต่อครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดนี่นะครับ คล้ายๆกับศาลานะครับ คล้ายๆศาลานะครับ ก็ มีบันไดนะครับ ไดขึ้นอย่างดีเลยนะครับ ไม้กวาดก็ยังอยู่นะครับ ไม้กวาด มีไม้กวาดอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีพระอยู่นะครับ ก็ล้างค่อนข้างจะ นานแล้วนะครับ ก็จะมีแต่ ชาวบ้านที่เข้ามาหาของป่า มาพักอาศัยนะครับ พื้นที่ค่อนข้างจะ เงียบสงบนะครับผมว่านะ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมนะครับ ตรงนี้ กล่องเทียน น่าจะเป็นกล่องเทียนเข้าพรรษา เป็นสองชั้นนะครับ นี่จะเป็นชั้นล่างนะครับที่ผมยืนอยู่ ตรงนี้ ชั้นบนนะครับ ก็ เทียนยัง เหลืออยู่นะครับ ที่จุดเทียน รอบๆ จุดนี้น่าจะเป็นจุดนี้เป็นศาลานะครับ ไว้ ทำวัดหรือว่า สวดมนต์นะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ ที่พักสงฆ์ร้างนะครับ พูดแล้วก็ขนลุก ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูไอ้กุฏินะครับ กุฏิจะตั้งอยู่ในลานหินนะครับ เป็นกุฏิเดียวโดดๆนะครับ ไปทุกคนไป ตามผมมาครับ ฝั่งนี้ เป็นถ้ำนะครับ กุฏิจะอยู่ด้านบนนี่นะครับ อยู่บนลานหินนะครับ ด้านบนนะครับ ก็ เป็นลานหินนะครับ แต่ก่อนที่ตรงนี้ก็ เคยมี พระมาจำพรรษาอยู่นะครับ ก็ น่าจะอยู่ได้ ปีเดียวนะครับ ก็ ไม่เห็นมาอีกเลยนะครับ ก็ได้มาสร้างกุฏินะครับนี่ไงครับ กุฏินะครับ ขนลุกเลย ก็ไม่คิดว่าจะมีกุฏิร้างกลางป่านะครับ เป็นป่าลึกนะครับ ป่าลึกนะครับ รอบๆก็เป็นป่าหมดเลยนะครับ ก็ รู้ว่ามาสร้างได้ยังไงนะครับ กุฏิก็หลังใหญ่อยู่นะครับ หลังคาก็จะมุ้งด้วยไม้นะครับ ไม้เป็นแผ่นนะครับ ไม้ทั้งหลังนะครับ โอ้พระก็ไม่ได้อยู่นานนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ 20-30 ปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ เท่าที่ดู ล้างนะครับ ด้วยเหตุใดพระไม่อยู่ต่อก็ สร้างอย่างดีนะครับ สมบูรณ์ ขออนุญาตขึ้นไปข้างบน ขออนุญาตขึ้นไปข้างบนนะครับ โอ้ ไม้ค่อนข้างจะผุแล้วนะครับ ก็นานพอสมควรนะครับ ประมาณ 20-30 ปีนะครับ โอ้ เหยียบไม่ได้นะครับ เข้าไม่ได้ ผมกลัวมันหักนะครับ ก็ไม่เข้าไปดีกว่านะครับ ถอยดีกว่า ข้างล่างก็มีต้นเฟิร์นนะครับ สวยงามครับ ต้นเฟิร์น ก็ที่แรกว่าจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เอาเป็นว่าเราไม่ขึ้นไปนะครับ กลัวมันหักนะครับ เพราะว่า กุฏิค่อนข้างจะเก่านานแล้วนะครับ ไม้ก็ผุพัง ผมชอบหลังคามากเลยนะครับนี่ ทำมาจากไม้นะครับ มุงแบบโบราณนะครับ มุงแบบโบราณนะครับ พระก็ไม่ได้อยู่นานแล้วนะครับ ปล่อยไว้เป็นกุฏิร้างนะครับ คือ เท่าที่ดูนะครับ การสร้างนี่คือ สถาปัตยกรรมแบบโบราณนะครับ ค่อนข้างจะนานอยู่นะครับ แต่ผมว่า สร้างจากไม้ทั้งหลังนะครับ กุฏินี้ก็ อายุน่าจะประมาณ 20-30 ปีนะครับ แต่ ค่อนข้างจะ คนลุก ค่อนข้างจะ โอ้ยเงียบมาก แต่ เหมือนเขาไม่ให้ผมพูดอะไรสักอย่าง ผมพูดไม่ออกนะครับ ขนลุกทั้งตัวนะครับเนี่ย มาคนเดียวเลย ก็อายุ กุฏิเนี่ยสร้างมาน่าจะ 30 ปีนะครับ ก็ พระเคยมาอยู่นะครับ ตอนผมยังเด็กนะครับ ก็ เคยได้ยินพ่อแม่ได้เล่าว่ามีพระมาอยู่ กลางป่านะครับ ก็ค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ 30 ปีได้นะครับ ก็ สำหรับ EP นี้ก็ พาทุกคนมาดูสำรวจ กุฏิร้างนะครับ กลางป่านะครับ ก็ไม่รู้ว่าพระท่าน มาอยู่ได้ยังไงนะครับ กลางป่าลึกนะครับ ก็ สำหรับ EP นี้ก็ ขอฝากท่านผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องไทบ้าน เป็นอยู่คือด้วยนะครับ ก็ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ เพิ่งหัดทำ คลิปเดินป่านะครับ เดินป่าเดินเขานะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม